เรามาทำความรู้จักกับมาตรฐานการต่อลงดินเป็นเกร็ดความรู้สักเล็กน้อยนะครับ โดยมาตรฐานระบบการต่อลงดินนะครับ ก็จะมีระบบ TT ระบบ IT ระบบ TNC ระบบ TNS และระบบ TNCS ครับ โดยตัวอักษรตัวแรกนะครับก็คือรูปแบบของแหล่งจ่ายไฟ จะมีตัวอักษรอยู่ 2 ตัวก็คือตัวอักษร T หมายถึงแหล่งจ่ายไฟนั้นถูกต่อลงดินครับ และตัวอักษร I นะครับก็หมายถึงแหล่งจ่ายไฟไม่ได้ต่อลงดิน หรือต่อผ่าน impedance ครับ ส่วนตัวอักษรตัวที่2นะครับก็คือรูปแบบของอุปกรณ์ครับ โดยตัวอักษร T นะครับก็จะหมายถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าถูกต่อลงดินครับ และตัวอักษร N นะครับก็จะหมายถึง neutral ถูกต่อลงดินครับ สำหรับระบบ TN นะครับก็จะมีตัวอักษรเพิ่มเติมอีก 2 ตัวอักษรครับ ก็คือตัวอักษร C คือใช้สาย neutral ร่วมกับสายดิน และตัวอักษร S ก็คือ neutral แยกกับสายดินครับ ส่วนระบบ TNCS นะครับก็จะเป็นระบบที่ผสมระหว่างระบบ TNC และระบบ TNS เข้าด้วยกันครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพการต่อลงดินได้ง่ายขึ้นนะครับ จากรูปเพื่อนๆจะเห็นว่าที่แหล่งจ่ายไฟก็คือหม้อแปลงของการไฟฟ้า ก็จะมีการต่อลงดิน นั่นก็หมายความว่าตัวอักษรตัวแรกของระบบต่อลงดินนะครับ จะเป็นตัวอักษร T ครับ ซึ่งปกติระบบของการไฟฟ้านะครับ ก็จะมีการต่อสาย neutral ลงสู่หลักดินเป็นช่วงๆตลอดแนว เพื่อรักษาระดับแรงดันไฟฟ้าในสาย neutral ให้มีแรงดัน0 โวลต์ตลอดแนวสายครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าที่เสาไฟนะครับ สาย neutral และสายดิน ก็จะถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกันครับ ผมยกตัวอย่างบ้านหลังที่1นะครับ ก็จะติดตั้งระบบไฟฟ้าแบบเก่า และที่เครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งแท่งหลักดินครับ ส่วนบ้านหลังที่2นะครับ ติดตั้งระบบไฟฟ้าตามมาตรฐาน โดยใช้งานตู้ Consumer Unit และที่ ground bar ที่ตู้ Consumer นะครับ สาย neutral ถูกต่อลงดินครับ ที่บ้านหลังที่1นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าสาย neutral ในบ้านหลังนี้ จะไม่ได้ถูกต่อลงดินนะครับ แต่ที่อุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือเครื่องทำน้ำอุ่น จะเดินสายกราวเชื่อมต่อกับแท่งหลักดินอยู่ นั่นก็หมายความว่าตัวอักษรตัวที่2จะเป็นตัวอักษร T ครับ ดังนั้นบ้านหลังที่1นะครับ รูปแบบการต่อลงดินจึงเป็นระบบ TT ครับ ซึ่งระบบ TT นั้นนะครับ จะต้องติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วเสมอ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานครับ ส่วนที่บ้านหลังที่2นะครับที่ ground bar ในตู้คอน sumer เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าสาย neutral ที่มาจากมิเตอร์นะครับก็จะถูกต่อลงดิน และที่ ground bar นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าสาย ground ของวงจรย่อยก็จะถูกเชื่อมต่อมาที่ ground bar นี้ด้วยเหมือนกันครับ ดังนั้นสาย neutral และสายดินตรงจุดนี้นะครับจึงเป็นจุดต่อสาย neutral และสายดินร่วมกัน นั่นก็หมายความว่าตัวอักษรตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัวอักษร N และ C ก็จะเป็นระบบ TNC ครับ ส่วนที่โหลดวงจรย่อยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าสาย neutral และสาย ground ก็จะไม่มีการต่อสายทั้งสองเส้นนี้ถึงกันอีก นั่นก็หมายความว่าตัวอักษรตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวอักษร N และ S ก็จะเป็นระบบ TNS ครับ ดังนั้นนะครับบ้านหลังที่ 2 รูปแบบการต่อลงดินจึงเป็นระบบ TNCS ซึ่งเป็นมาตรฐานการต่อลงดินสำหรับการติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในอาคารสำหรับประเทศไทยครับ